สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเยือนอีกหนึ่งมรดกทางศาสนาที่งดงาม และทรงคุณค่าใจกลางเมืองพิษณุโลก นั่นคือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวท้องถิ่นเรียกว่าวัดใหญ่ วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นครั้งแรก โดยพระยาลิไทยแห่งอาณาจักรสุโขทัยเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปที่งามเลิศองค์หนึ่งของไทยนั่นคือพระพุทธชินราช ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในประเทศไทย แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานแต่สิ่งก่อสร้างหลายส่วนยังคงงดงาม และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์เช่นประตูวิหารที่ประดับมุกด้วยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ และเมื่อเดินเข้าไปด้านในจะพบปางสไตล์เขมรสูงถึงประมาณ 36 เมตร ซึ่งภายในมีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้ผู้ศรัทธาได้กราบไหว้ด้วย วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านหน้าโรงภาพยนตร์เมืองและใกล้สะพานนเรศวรซึ่งบรรยากาศยามเย็นที่นี่ชวนให้ใจสงบและนึกถึงอดีตที่ยาวนานของเมืองพิษณุโลก แต่ละรายละเอียดในวัดทั้งลวดลายไม้แผ่นมุกแผ่นทอง และองค์พระล้วนสะท้อนถึงศิลปะยุคสุโขทัยและอยุธยาที่ผสมผสานกันอย่างกลมกลืน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่คือพลังศรัทธาและความงามของศิลปกรรมไทย